สวัสดีค่ะ FC ที่รักทุกท่าน ทั้ง FC ในประเทศและ FC ต่างแดนค่ะ วันนี้นิดวีแฟมิลี่มีข่าวดีข่าวเด็ดข่าวดัง และข่าวมันๆ มาให้ได้รับชมและรับฟังกันค่ะ ข่าวนั้นจะเป็นข่าวอะไร และมันขนาดไหน ไปติดตามรับชมและรับฟังเดี๋ยวนี้กันเลยค่ะ
ประชาชนมันก็ต้องขี้ต้องเยี่ยวกรรชัยมันก็เป็นคนนะถึงเวลามันขี้ก็ขี้ถึงเวลาเยี่ยวก็เยี่ยวปรากฏไม่ให้กรรชัยเยี่ยวแล้วผมก็นั่งลุ้นอยู่นะผมดูอยู่นะถ้าผมไปด้วยนะผมก็ไม่ยอมนะถ้าผมไปด้วยผมจะดำเนินคดีกับตำรวจทั้งโรงพักเลยเพราะอะไรเพราะว่ามันเป็นพวกเดียวกันหมดเลยทั้งผู้บังคับบัญชาลูกน้องเหมือนกันหมดเลยดูแล้วพฤติกรรมเนี่ยมันเอามาตำรวจมาเป็น10เลยนะผมนึกว่ามาทำอะไรจับคนร้ายจ้างวานฆ่าคดีเสียต้นเนี่ยมาเป็น10คนเลยตำรวจนะผมยืนกันตลอดเลยนะแล้วมันก็พูดอยู่นั่นนะครับผมไม่ให้เข้าครับกรรชัยก็ถามทำไมไม่ให้ผมว่าไม่ละครับผมมีอำนาจผมไม่ให้เข้าครับมันก็พูดเป็นแผ่นเสียงตกล่องอยู่แบบเนี้ยผมไม่ให้เข้าครับผมไม่ให้เข้าครับมันไม่รู้ว่าใครสั่งมันมาเราก็ไม่รู้ว่าเทวานฤมิตจุติสั่งมาหรือเปล่าหรือเด็ก8 ขวบสั่งมาหรือเปล่าหรือพ่อแม่มันสั่งมาหรือเปล่า เรื่อง ของหนุ่มกรรชัยครับเมื่อกี้เพิ่งวางสายกับหนุ่มกรรชัยนะครับ หนุ่มกรรชัยนอกจากเขาเป็นพิธีกรแล้วก็ยังเป็นหัวหน้าม็อบครับ นะครับเมื่อวานก็พาม็อบไป โรงพักทองหล่อนะ <coughs> ก็โทรไปให้กำลังใจก็บอกว่าสู้สู้ สู้สู้สู้ติดแน่แพ้ติดนานผมบอกเขาเลยนะครับให้สู้สู้นะ ว่าแล้วแป๊บเดียวนะครับ ก็โดนแม่ของเด็ก8 ขวบนะฮะตามรายงานข่าวจริงเท็จไม่กล้ายืนยัน แม่เด็ก8 ขวบแจ้งความหนุ่มกรรชัยทนายตุ๋ย ต้นอ้อ3หัวโจกในการบุกสน.ทองหล่อนะครับ โดนข้อหาครับข่มขู่คุกคามครับ จุกรูแสดงความยินดีกับหนุ่มกรรชัยด้วยนะ <laughs> ผมก็โทรไปคุยนะ ผมก็ถามว่าเฮ้ยไปทำอะไรกันวะน่ะนะเขาบอกมาติดตามคดี นะ ก็ดูเขาแต่งตัวอะไรก็แปลกๆก็ใส่หมวกอะไรนะครับนึกว่าจะไปดักยิงใครที่ไหนนะครับก็ปรากฏเป็นหัวหน้าม็อบ นะครับก็ไปที่โรงพักผมก็นั่งดูให้กำลังใจแล้วก็โทรไปคุย มีหลายคนมีการจอมพลังมีทนายตุ๋ยมี ต้นอ้อมีอี้แทนคุณ แล้วก็มีทนายตั้ม ผมก็เห็นทนายตั้มมาผมก็เลยโทรไปเฮ้ยตั้มเองไปทำอะไรที่นั่นอ่ะ เกี่ยวอะไรกับเองป่ะเขาบอกไม่แล้วผมนั่งกินไวน์แล้วก็แวะมาเป็นกำลังใจให้หนุ่มกรรชัยนะครับก็คนดังๆเยอะนักข่าวก็เพียบเลย นะฮะ สิ่งที่ผมเห็นเมื่อวานนี้ที่สน.ทองหล่อนะครับผมอยากจะกราบเรียนพี่น้องประชาชนนะครับ เอาแบบสั้นๆและแบบสะใจเลยนะเมื่อเช้านี้ก็คุยกับหนุ่มกรรชัยเมื่อคืนก็คุย หนุ่มกรรชัยเนี่ยแม่งโมโหชิบหายเลยบอกอะไรว่ากูขนาดเป็นสื่อมวลชนนะ แล้วแม่งไม่ใช่สื่อมวลชนธรรมดาเป็นสื่อมวลชนที่รับรางวัลนะ พิธีกรหรือนักข่าวดีเด่นแห่งปีเลยนะ แล้วก็เป็นรายการโหนกระแสที่มันโด่งดังที่สุดแล้ว โอ้โหโดนลูบคมเลยฮะเมื่อวานนี้ นะครับผมอยากจะพูดเป็นข้อๆเนี่ยหนึ่งนะครับสน.ทองหล่อเนี่ย เป็นสน.ของประชาชนหรือเปล่าหรือว่าเป็นสน.ของพวก ลัทธิเชื่อมจิต นี่ประเด็นแรกอยากจะถามไปยังผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติว่าเฮ้ยไอ้สน.ทองหล่อเนี่ยตกลงแล้วเนี่ยมันเป็นโรงพักของประชาชนหรือว่าเป็นโรงพักของพวกเด็ก8 ขวบ หรือว่าพวกลัทธิเชื่อมจิตข้อแรก ถ้ามันเป็นสน.เนี่ยนะเป็นสน.ประชาชนเนี่ย คนทุกคนก็สามารถเดินทางเข้าไปฉี่ไปอึไปอะไรต่างๆพูดง่ายๆประชาชนก็ต้องเข้าไปขี้ไปเยี่ยวได้ นะไม่ใช่ปล่อยให้กรรชัยเนี่ยเอามือกุมไข่ นะแล้วก็บีบปลายไว้ไม่ให้ปัสสาวะออกมาจะเยี่ยวจะขี้ไม่ได้กรรชัยแม่งก็ต้องเอามือ บีบหำไว้ไม่นะแล้วเกิดกรรชัยขี้แตกเยี่ยวแตกขึ้นมาเนี่ย ทางผู้กำกับสน.ทองหล่อและสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ผมถามแล้วว่าพวกคุณจะรับผิดชอบกับ กรรชัยยังไงถ้าเกิดขี้แตกเยี่ยวแตกขึ้นมาเนี่ย นะ ประชาชนมันก็ต้องขี้ต้องเยี่ยว กรรชัยมันก็เป็นคนนะถึงเวลามันขี้ก็ขี้ถึงเวลาเยี่ยวก็เยี่ยวปรากฏไม่ให้กรรชัยเยี่ยว แล้วผมก็นั่งลุ้นอยู่นะผมดูอยู่นะถ้าผมไปด้วยนะผมก็ไม่ยอมนะ ถ้าผมไปด้วยผมจะดำเนินคดีกับตำรวจทั้งโรงพักเลย เพราะอะไรเพราะว่ามันเป็นพวกเดียวกันหมดเลยทั้งผู้บังคับบัญชาลูกน้องเหมือนกันหมดเลยดูแล้วพฤติกรรมเนี่ยมันเอามาตำรวจมาเป็น10เลย นะผมนึกว่ามาทำอะไรจับคนร้าย จ้างวานฆ่าคดีเสี่ยต้นเนี่ยมาเป็น10 คนเลยตำรวจนะผมยืนกันตลอดเลยนะแล้วมันก็พูดอยู่นั่นนะครับผมไม่ให้เข้าครับ กรรชัยก็ถามทำไมไม่ให้ผมว่าไม่ละครับผมมีอำนาจผมไม่ให้เข้าครับมันก็พูดเป็นแผ่นเสียงตกล่องอยู่แบบเนี้ยผมไม่ให้เข้าครับผมไม่ให้เข้าครับมันไม่รู้ว่าใครสั่งมันมา เราก็ไม่รู้ว่า เทวานฤมิตจุติสั่งมาหรือเปล่าหรือเด็ก8 ขวบสั่งมาหรือเปล่าหรือพ่อแม่มันสั่งมาหรือเปล่า นะพ่อแม่ของเด็กอะสั่งมาหรือเปล่าทำไมตำรวจมันเกิดอาการหวาดกลัวมันเหมือนคนไม่แบบไอ้นั่นอะโดนพวกคุณใสอะ คือตำรวจโรงพักไอ้สน.ทองหล่อเนี่ยมันเหมือนโดนคุณใสนะ ผมงงว่าทำไมมันกลัวอะไรขนาดนี้วะ นะเราไปดูสมัยคดีม็อบอะไรมันยังไม่ถึงขนาดนี้แล้วก็ห้ามผมไม่ให้เข้าครับกรรชัยก็บอกว่าผมจะเข้าไปฉี่ครับมันก็ไม่ให้เข้าครับ ทั้งที่ มันก็เป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของคนมันต้องขับถ่ายเป็นสิทธิตามรัฐธรรมนูญและการที่ห้ามคนเดินไปไหนมาไหนเนี่ย ผมว่ามันเป็นการจำกัดเสรีภาพนะ เมื่อเช้ากรรชัยมาโทรมาเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะไปแจ้งความที่โรงพัก ผมก็บอกไปแจ้งความเลยไอการกระทำดังกล่าวเป็นการจำกัดสิทธิเสรีภาพ เพราะตามรัฐธรรมนูญเนี่ยเราจะเดินไปไหนมาไหนก็ได้จะไปขี้ไปเยี่ยวตรงไหนก็ได้ นะไปปัสสาวะอุจจาระตรงไหนก็ได้นะครับ ตำรวจไม่มีสิทธิ์มาห้ามกรรชัย นะครับนะวันนี้กรรชัยกำลังปรึกษามาเช้าโทรมาหาผมว่าอาจจะมอบหมายให้ทนายความไปแจ้งความเพราะว่าเป็นการจำกัดสิทธิเสรีภาพในการที่จะเดินไปไหนนะเขาจะเดินไปขี้แล้วก็เดินไปเยี่ยว เราต้องผมก็เลยบอกกรรชัยถ้าแบบนี้ถ้าคุณเสียหายนะ คุณก็ไปแจ้งความได้ ว่าการกระทำดังกล่าวเนี่ยเป็นการจำกัดสิทธิเสรีภาพในการเดินทางเราจะเดินไปไหนก็ได้เข้าห้องน้ำก็ได้จะกลับบ้านก็ได้อะไรไม่มีคุณไม่มีสิทธิ์มาห้ามเรากักตัวเราไว้ไม่ได้นะครับ นะมาตรา309จำคุก3 ปีนะ แล้วถ้าเกิดว่าคุณ รวมตัวกันเนี่ย5 คนขึ้นไปเนี่ย นะโทษมันก็จะหนักมากขึ้น นะฮะนะหนักมากขึ้นถ้า5 คนเนี่ยมันก็จะมากขึ้นนะถ้าผมจำไม่ผิดนะลองไปเปิดตัวบทดู นะครับลองเปิดมาตรา309หน่อยวรรค 2ก็ นะครับเพราะตำรวจเยอะแยะเลยเนี่ยวันนี้ผมก็ได้คุยกับหนุ่มกรรชัยเมื่อเช้านี้น่าจะไปแจ้งความตำรวจหน่อย แล้วก็ดีไม่ดีนะครับอาจจะผิด มาตรา157นะเพราะคุณเป็นเจ้าพนักงาน นะครับเดี๋ยวขอดูมาตรา309นี้นะวรรค 2นะฮะ เปิดดูวรรค 2หน่อยวรรค 2นะมันนะครับอาจจะผิดมาตรา157ไหมคุณเป็นเจ้าพนักงานคุณละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ไหมหรือคุณปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบไหมเพราะอะไรครับ นะครับเดี๋ยวดูนะครับดูมาตรานะครับ การกระทำความผิดต่อเสรีภาพเนี่ยถ้าเกิดว่า5 คนขึ้นไปที่โทษหนักนะ จาก3 ปีก็จะเพิ่มเป็นเท่าไหร่นะ5 ปี นะครับมาตรา09ก็ผู้ใดข่มขืนใจผู้อื่นให้กระทำการใดเมื่อนั้นจำยอมจากการหรือทำให้กลัวจะเกิดปุ๊บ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 เนี่ย309เนี่ย นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะผิดมาตรา157หรือเปล่าเพราะประชาชนจะเดินไปไหนมาไหนในโรงพักก็ได้ มันไม่ใช่สถานที่หวงห้าม และเองอยู่ดีเองก็จะมาหวงห้ามเฉพาะกรรชัยนะเท่านั้นหรือมันเป็นการปฏิบัติ2มาตรฐานหรือไม่ การบังคับใช้กฎหมายของตำรวจ นะครับการบังคับใช้ของกฎหมายของตำรวจ ต้องมีมาตรฐานเดียว และข้อที่2นะ การปฏิบัติที่2มาตรฐานเนี่ยหรือว่า ไม่เป็นธรรมภาษากฎหมายเขาเรียกการปฏิบัติที่ไม่เป็นธรรมตามรัฐธรรมนูญเนี่ยมันผิดอยู่แล้วนะครับ ผิดรัฐธรรมนูญ เป็นการเลือกปฏิบัติและอาจหมิ่นเหม่ในการผิดมาตรา157เพราะว่าเด็กเชื่อมจิตอายุ8 ขวบโอ้โหคุณดูแลอย่างดีเลยครับ นะปั๊มลายพิมพ์นิ้วมือหรืออะไรต่างๆเนี่ยตามข่าวเนี่ย คุณดูแลนะครับเอาที่ปั๊มเข้าไปในที่ของพนักงานสอบสวนสมัยผมเนี่ยโดนแจ้งความนะที่กองปราบนะก็ยังไม่มีใครยกเครื่องปั๊มมาให้ในห้องพนักงานสอบสวนเลยนะ ผมก็ต้องเดินไปปั๊มในห้องที่เขาปั๊ม นะผมเนี่ยปั๊มมือมันต้องไม่รู้กี่ที่แล้ว โดนแจ้งความหมิ่นประมาทแต่คดีมันจบไปหมดแล้วไม่มีอะไร ตกลงกันได้เข้าใจผิดจบไป แต่กรณีการปฏิบัติต่อเด็กเชื่อมจิตเนี่ยนะครับ8 ขวบเนี่ยและพ่อแม่ของเขาเนี่ย นะครับมันเป็นการดูแลเอาอกเอาใจ กันมาก เกินไปหรือไม่ เพราะปกติถ้าคนทั่วไปเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเวลาเขาจะปั๊มนิ้วมือปั๊มลายพิมพ์นิ้วมือหรือพิมพ์ลายพิมพ์นิ้วมือมันก็ต้องเหมือนคนอื่นไม่ใช่คุณดูแลเขาเป็นพิเศษ ไอ้แบบเนี้ย กรรชัยก็ต้องเข้าใจว่าคุณไม่เป็นกลาง คุณอคติคุณเลือกปฏิบัติ และคุณมีความหวาดกลัวเกรงใจไอ้ คณะลัทธิเชื่อมจิตเป็นอย่างยิ่งใช่หรือเปล่า นะครับคุณดูแลอย่างดีเลย นะแทนที่มันจะต้องมาพิมพ์ลายนิ้วมือที่บริเวณที่กฎหมายกำหนดโรงพักกำหนดนี่เอาไปให้มันถึงห้องสอบสวนเลย เนี่ยมันเป็นการเลือกปฏิบัติไหม นะครับ นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่อยากจะฝากนะแล้วก็การแก้ปัญหาของโรงพักเนี่ย ผมบอกตรงนะ รู้สึกผิดหวัง ผมมองว่าแย่มากการแก้ปัญหา คุณมีปัญหากับสื่อมวลชนและการที่มีสื่อมวลชนจำนวนมากเนี่ยแล้ววิธีการพูดการจาของคุณเนี่ยผมว่านะ ยังต้องปรับปรุงแก้ไขนะ เนี่ย กรรชัยจะเข้าไปคุณบอกเข้าไม่ได้เข้าไม่ได้เพราะอะไรคุณก็ไม่อธิบาย นะคุณไม่อธิบาย นะคุณต้องอธิบายนี่ไม่ให้เข้าไปเพราะอะไรถ้ากลัวกรรชัยจะไปเห็นหน้าเด็ก ตามมาตรา 27 นะการเผยแพร่ภาพเด็ก โดยมีเจตนาจะให้เด็กอับอายเสียชื่อเสียงอันนี้มันทำไม่ได้ อันนี้นักข่าวเขารู้อยู่แล้ว นะครับนะเขารู้อยู่แล้ว นะคุณไม่ต้องไปบอกหรอกสื่อมวลชนทุกคนก็มีจรรยาบรรณมีอะไรเขารู้อยู่แล้วแล้วคุณไม่สงสัยเลย พ่อแม่เด็กเอาเด็กเนี่ยไลฟ์สด เอาเด็กไลฟ์สดถ่ายทอดสด ทาง TikTok เนี่ยเยอะแยะมากมายคุณเข้าไปดูดิแล้วแบบนั้น แล้วก็เด็กก็โดนด่าเยอะคอมเมนต์ด่าเด็กเต็มไปหมด อย่างนั้นไม่ผิดมาตรา 27 เลยครับ ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งตำรวจทั้งอะไรต่างๆทั้งพม.กลับไปดูนะ พ่อแม่เอาเด็กมาถ่ายทอดสดไลฟ์สดจัดรายการทาง TikTok ทางอะไรต่างๆเนี่ย นะครับแล้วมีคนก็ไปคอมเมนต์ด่าทอเด็กจำนวนมากอย่างเนี้ย เป็นการเผยแพร่ภาพเด็ก จนทำให้เด็กอับอายเสียชื่อเสียงไหมคนไปด่าเด็กเยอะๆตัวเคบ้างอะไรบ้างเนี่ยแบบเนี้ยทำไมตำรวจไม่ดำเนินคดี ทำไมไม่ดำเนินคดีเนี่ยผมถามเลยตำรวจประเทศไทยทำไมไม่ดำเนินคดีฝากด้วยนะ ฝากพม.แต่พม.ก็พยายามทำแล้วแต่ทำอะไรไม่ได้ไปยื่นคำร้องต่อศาล นะเกี่ยวกับเรื่องการไต่สวนฉุกเฉินศาลท่านก็ยกไปแล้วเพราะไม่มีกรณีฉุกเฉินยื่นไป2 รอบแล้ว นะก็รอดูว่า นะเดือนนี้ประมาณกลางเดือน14 15อะไรเนี่ยก็จะไต่สวนใหม่แต่ถามว่า ในเมื่อ ทนายความของเด็ก8 ขวบอ้างมาตรา 27 ห้ามบันทึกภาพเด็ก ห้ามเผยแพร่ภาพเด็กจะทำให้เด็กอายและไอ้ที่พ่อแม่เด็ก ทนายเด็กพาเด็ก ไปถ่ายคลิป นะครับแล้วก็เสร็จแล้วก็ไปจัดรายการทาง TikTok แล้วมีคนเข้ามาด่าทอเนี่ยเด็กเสียหายไหมเสียหาย ผิดมาตรา 27 ไหมล่ะ เพราะว่าคุณเอาเด็กมาเนี่ยเผยแพร่ต่อสาธารณะเนี่ยแล้วมีคอมเมนต์ด่าทอมากมายเนี่ย แบบที่ต้นอ้อบอกอะต้นอ้อบอกเนี่ยรู้ไหมเนี่ยทำแบบเนี้ยถ้าแม่ยังไม่หยุดเอาภาพเอารูปเอาอะไรต่างๆของเด็ก8 ขวบเนี่ยมาออกทาง TikTok เนี่ยที่ต้นอ้อบอกก็พูดถูกนะ คนก็จะขุดประวัติของเด็กมาไปทำอะไรมาแล้วก็คนก็ไปด่าทอเด็กแบบเนี้ยถามว่า มีความผิดตามมาตรา 27 ของกฎหมายคุ้มครองเด็กไหม นะครับอันนี้ฝากด้วยนะครับ ฝากตำรวจด้วยนะครับ ฝากสน.ทองหล่อด้วย ฝากตำรวจที่สุราษฎร์ธานีด้วย นะลองไปดูนะฮะนะครับแล้วก็เหตุการณ์ที่ทองหล่อเนี่ยแย่มากทำให้มองว่าตำรวจไม่ได้เป็นที่พึ่งของประชาชนข้อต่อไปนะขนาดผู้เสียหายที่ชื่อหนุ่มกรรชัยนะเจ้าของรายการโหนกระแส สื่อสารมวลชนพิธีกรดีเด่นแห่งปี ยังไม่ได้รับความเป็นธรรม นับภาษาอะไรกับ ตาสีตาสาจะได้รับความเป็นธรรม ขนาดบุคคลซึ่งทรงอิทธิพลทางสื่อขนาดนี้ ยังไม่ได้รับความเป็นธรรมเลย นะเป็นผู้เสียหายจะไปดูว่า ผู้ต้องหามามอบตัวหรือเปล่าก็คือพ่อแม่ของเด็ก8 ขวบ มาไหมทนายของเด็ก8 ขวบมาไหม ยังไม่สามารถเข้าไปดูตัวเลยยังไม่สามารถที่จะเข้าห้องน้ำได้ นะหนุ่มกรรชัยเป็นคนมีอิทธิพลทางสื่อยังไม่ได้รับความเป็นธรรม และพี่น้องประชาชนจะได้รับความเป็นธรรมไหมเราจะหวังพึ่งอะไรสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ไหมมันน่าคิด นะครับว่าการบริหารจัดการของสน.นี้ยังไง คิดดูแหละ ขนาดคน เป็นผู้เสียหายนะไปติดตามคดีนะสุดท้ายต้องมาอยู่หลังโรงพัก แล้วเสร็จแล้วตำรวจก็ประกาศเครื่องเสียงตามสายมาตรา 27 ห้ามโฆษณาเผยแพร่ภาพเด็ก นะจนเป็นเด็กให้เกิดเด็กเกิดความอับอายก็ประกาศแล้วนะผมเห็นสื่อมวลชนพี่น้องประชาชนด่ากันอะไรต่ออะไรเต็มไอ้ควายบ้างละ อะไรพวกนี้ มารศาสนาบ้างละอะไรโอ้โหผมดูแล้วเต็มไปหมดใน TikTok อะ ด่ากันหนักนะ ผมฟังแล้วนี่ต้องเนี่ยแหละเติมกับแกล้มแล้วเติมไวน์เลยนะโอ้โหอะไรแม่งจะมันกันขนาดนี้ผมดูแล้ว มันดูดุเดือดนะสื่อมวลชนหรือพี่น้องประชาชนไม่มีใครเขากลัวติดคุกหรอก เพราะว่าเขาอยากจะแก้ปัญหาเรื่อง ผู้ปกครองนำเด็กมาอะไรเนี่ยมาสร้างลัทธิอะไรเชื่อมจิตอะไรเนี่ยเขาอยากจะให้มันแก้ปัญหามันจบไปทีนึง นะ เพราะทุกวันนี้หน่วยงานของรัฐไม่ว่าสำนักพุทธพม.ตำรวจอัยการหรืออะไรต่างๆเนี่ยหมดปัญญา ในการแก้ปัญหาเด็ก ผมไม่เข้าใจนะรัฐบาลปัจจุบันข้าราชการปัจจุบันหน่วยงานของรัฐหมดปัญญาแก้ปัญหาเด็ก แพ้ทางเด็กไม่รู้จะทำยังไงกับเด็ก นี่คือปัญหาใหญ่ครับหน่วยงานต่างๆนะ อนันตชัยก็ไปแจ้งความกรรชัยก็แจ้งความหลายคนก็ดำเนินคดีก็โดนพ่อแม่เด็กโดนทนายเด็กฟ้องกลับ นะโดยเฉพาะพ่อแม่เด็กเห็นดูตามรายงานข่าวไปแจ้งความตั้ง 14-15 คดีหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้ อะไรมันจะขนาดนั้นใครวิพากษ์วิจารณ์แจ้งความหมด ตำรวจก็รับแจ้ง และก็ดำเนินการตามกฎหมายผมดูแล้วมันยังไงเนี่ยมันบ้านเมืองเนี่ยทำไม หน่วยงานราชการเนี่ยแพ้ทางเด็กไม่มีปัญญานะ รัฐบาลนี้ ข้าราชการในยุคนี้ สู้เด็กไม่ได้กับสู้ลิงไม่ได้สองอย่าง ลพบุรีก็สู้ลิงไม่ได้ครับปราบลิงไม่ได้ครับพอกันนะไอ้รัฐบาลนี้ก็แปลกนะแพ้เด็กกับแพ้ลิง แปลก ก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะ ครับผมเห็นนะคนก็ด่ากันบานเลยนะโหกันโหร้องโอ้ยโหด่ากันบานนะไม่รู้แม่งด่าใครก็ไม่รู้ นะแต่ผมว่าเขาไม่ได้ด่าเด็กอ่ะ เขาน่าจะด่าพวกลัทธิพวกนี้มั้งทำไมมันใหญ่มันโตกันมั้ย นะ ข้อความต่างๆที่มันอบรมสั่งสอนมันก็ไม่ได้บวชได้เรียนมามันก็สามารถมาอบรมสั่งสอนได้แล้วก็มีสาวกนะเมื่อวานนี้เห็นมาเป็นรถตู้เลย เป็น10 คนหรือเปล่า ทำไมเขาเหล่านั้นจึงมีทรงอิทธิพลเหลือเกินทำไมตำรวจต้องเกรงใจหน่วยงานราชการต้องเกรงใจรัฐมนตรีก็ไม่สามารถจะหากฎหมายมาจัดการเขาได้แปลกนะ พี่น้องว่าไงอ่ะ มันแปลก แล้วเสร็จแล้วเมื่อเช้าเนี่ยผมดูข่าวช่องอมรินทร์ทีวี ผมดูอมรินทร์ทีวีรู้สึกจะมีอะไรมีตำรวจนะหัวเกรียนๆนั่งกัน สลอนเลยครับนั่งสมาธิแล้วก็มีเด็กไปจิ้มหัว แต่ไม่ได้เขกบาลนะจิ้มเฉยๆเนี่ยเด็ก8 ขวบไปจิ้มผมสงสัยว่าตำรวจเหล่านี้จำนวนมากใส่เสื้อกั๊ก ลักษณะเห็นปุ๊บก็รู้เลยตำรวจเนี่ย ทำไมไปนั่งสมาธิแล้วให้เด็กจิ้มหัวจิ้มอะไรต่างๆเนี่ย มันยังไงอ่ะหรือว่าตำรวจกลายเป็นสาวกเขาหมด ฮะเลยไม่กล้าที่จะ ทำอะไรเขาหรือเปล่าและไอ้ตำรวจเหล่านั้นเนี่ยใช่โรงพักสน.ทองหล่อหรือเปล่า ไอ้ผมเห็นเต็มเลยนะใส่เสื้อกั๊กแล้วนั่งเต็มตำรวจแล้วก็นั่งสมาธิแล้วก็มีเด็กไปจิ้มหัว จึงจึงจึงอะไรต่างๆอ่ะเนี่ยทำอย่างเงี้ยนะครับ ผมว่ามันไปกันใหญ่แล้วนะตำรวจเนี่ยตกเป็นสาวกของเด็กเชื่อมจิตหรือเปล่าน่าคิดนะ นี่ถ้าเกิดว่าเขาเชื่อมจิตไปหมดแล้วตำรวจก็เสร็จอัยการก็เสร็จพม.ก็เสร็จ สำนักพุทธก็เสร็จตายแล้วนะครับ มันจะกลายเป็นเรื่องแบบคล้ายๆซอมบี้ในหนังหรือเปล่านี่ผมตั้งคำถามนะ ไม่ได้ยืนยันอะไร บ้านเมืองเรามาไกลถึงจุดนี้แล้วครับ ว่า เด็ก8 ขวบทรงอิทธิพลครับ นะทำให้ตำรวจทั้งโรงพักสน.ทองหล่อห้ามกรรชัยห้ามนักข่าวห้ามทุกคน นะครับเข้าโรงพัก ไปเยี่ยวไปขี้ไม่ได้นะครับเรื่องนี้ก็คงเป็นเรื่องที่ นะผมว่าจะต้องเป็นการ Talk of the Town กันไป
เรื่องลัทธิเชื่อมจิตนี้จะอยู่อีกยาว หรือจะล่มสลายในเร็ววันนี้หรือไม่ ติดตามชมกันต่อไปค่ะ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนค่ะ ขอ FC ที่รักทุกท่าน ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และคอมเมนต์ข้อความดีๆไว้ใต้คลิปนี้ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้นิดวีแฟมิลี่ได้นำเสนอคลิปดีๆต่อไป และอย่าลืมกดกระดิ่งให้เป็นสีดำไว้ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปค่ะ ขอขอบพระคุณ FC ที่รักทุกท่านมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย